Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับน้องๆ พบกับคุณครูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรามาถึงเนื้อหานะครับ หนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมวิทยาศาสตร์นะครับ เชื้อเพลิงเพื่อการคมนาคมชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ เนื้อหาหนังสือเล่มนี้นะครับ เราจะพูดถึงหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ โดยหลักๆนะครับ เราจะพูดถึงปิโตรเลียมนะครับ ก็คือเริ่มจากเรื่องของการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับ ผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมนะครับที่สำคัญนะครับแล้วก็ต่อมานะครับในอีก2บทท้ายเราจะพูดถึงสถานการณ์การใช้เชื้อเพลิงเพื่อการคมนาคมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือส่วนของพลังงานทดแทนนะครับ สำหรับในเรื่องแรกนะครับที่คุณครูจะสอนก็คือเรื่องของการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงปิโตรเลียมนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าปิโตรเลียมนั้นก็เป็นเชื้อเพลิงจากธรรมชาติประเภทหนึ่งนะครับ ที่เป็นกลุ่มย่อยของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะรู้จักส่วนของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์กันก่อนนะครับ เชื้อเพลิงนะครับ ซากดึกดำบรรพ์นะครับ ก็คือเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากการที่ซากพืชซากสัตว์นั้นทับถมกันเป็นเวลานานนะครับ ผ่านกระบวนการทางธรณีวิทยาภายใต้ความร้อนและความดันเป็นล้านปีนะครับทำให้สารเหล่านั้นนะครับ เกิดการแปลสภาพนะครับ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ที่อยู่ในรูปของนะครับถ่านหิน หินน้ำมันนะครับ ปิโตรเลียมนะครับ ซึ่งปิโตรเลียมนี่ก็อาจจะแบ่งออกได้เป็นน้ำมันดิบหรือแก๊สธรรมชาติด้วยนะครับ เหล่านี้ทั้งหมดนะครับก็คือส่วนของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับเราจะเห็นนะครับว่า ปัจจุบันนะครับเรามีการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์กับการคมนาคมนะครับ ขนส่งนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ น้องๆก็จะเห็นว่านะครับยานพาหนะในปัจจุบันนะครับ อาจจะใช้เชื้อเพลิงหลักเป็นน้ำมันนะครับ หรือบางส่วนก็อาจจะใช้เป็นแก๊สธรรมชาติแล้วนะครับ น้องๆก็จะเห็นนะครับว่าปัจจุบันนั้นโลกเรานั้นต้องพึ่งพานะครับ แหล่งพลังงานนะครับจำพวกปิโตรเลียมอยู่มาก ดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ถ้าเราจะทำการศึกษาเชื้อเพลิงในกลุ่มนี้เอาไว้นั่นเองนะครับ ตั้งแต่อดีตเลยนะครับ เรามีการใช้เชื้อเพลิงจากธรรมชาตินะครับ ในรูปของฟืนนะครับ และน้ำมันพืชนะครับ อย่างเช่นนะครับ การให้แสงสว่างในสมัยโบราณนะครับ อาจจะเป็นการให้แสงสว่างโดยใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ แต่ต่อมาเมื่อมีการขุดสำรวจพบปิโตรเลียมนะครับ มีการคิดค้นกระบวนการกลั่นปิโตรเลียมขึ้นมานะครับ เราก็เริ่มใช้นะครับน้ำมันก๊าซนะครับในการให้แสงสว่างนะครับ ต่อมาเราก็มีการประยุกต์นะครับ หาทางที่จะเอาน้ำมันนะครับ แต่ละชนิดที่กลั่นออกมาได้ที่เป็นผลผลิตอื่นๆ ที่นอกเหนือจากน้ำมันก๊าซมาใช้ประโยชน์นะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ แหล่งน้ำมันนะครับแหล่งแรกนะครับที่ค้นพบในประเทศไทยนะครับก็คือแหล่งของอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งก็มีการสร้างแหล่งน้ำมันดิบนะครับแล้วก็ ตัวโรงกลั่นนะครับแล้วก็ตัวแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับที่อำเภอฝางด้วยนะครับอันดับแรกเลยนะครับคุณครูอยากจะพูดถึงเรื่องของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์หรือว่า fossil fuels นะครับก็คือเชื้อเพลิงที่เกิดจากการแปรสภาพนะครับของซากพืชซากสัตว์ที่ถูกทับถมเป็นเวลานานนะครับเหมือนที่ครูบอกแล้วแบ่งออกได้เป็น3ประเภทนะครับก็คือถ่านหินนะครับ ที่เป็นของแข็งนะครับหินน้ำมันนะครับที่เป็นของแข็งแต่เมื่อให้ความร้อนจะสลายตัวให้เคอโรเจนที่เป็นของเหลวคล้ายน้ำมันดิบออกมานะครับและสุดท้ายก็คือปิโตรเลียมนะครับซึ่งก็คือ นะครับเชื้อเพลิงที่อยู่ในสถานะของเหลวนะครับก็คือน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สก็คือแก๊สธรรมชาตินะครับ เชื้อเพลิงกลุ่มแรกนะครับที่ครูอยากจะพูดเลยก็คือถ่านหินนะครับถ่านหินมีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่ามีปริมาณสำรองสูงมากนะครับและคิดว่าน่าจะใช้ต่อไปได้อีกเป็นระยะเวลานานมากอย่างไรก็ตามการนำถ่านหินมาใช้ประโยชน์นะครับเนื่องจากความที่มันเป็นของแข็งนะครับทำให้การนำมาใช้ประโยชน์นั้นค่อนข้างลำบากนะครับดังนั้นเราจึงพบว่าเราจะมีการใช้ถ่านหินเฉพาะในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับหรือโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ ถ่านหินนะครับพูดง่ายที่สุดมันก็คือไม้กลายเป็นหินนะครับก็คือ พวกซากพืชนะครับที่ทับถมกันนะครับอาจอยู่ในแหล่งที่เป็นที่ราบลุ่มเป็นแหล่งโคลนนะครับแหล่งบึงนะครับเมื่อเกิดการทับถมผ่านกระบวนการทางธรณีวิทยานะครับเกิดการทับถมลึกลงไปเรื่อยๆ นะครับ ภายใต้ความร้อนแล้วก็ความดันนะครับตัวไม้นั้นก็ค่อยๆเกิดการแปลสภาพนะครับจนกลายเป็นนะครับ ถ่านหินนั่นเองนะครับถ่านหินนั้นนะครับจะแบ่งออกเป็น5ประเภทนะครับตามสมบัติและสัดส่วนของคาร์บอนนะครับโดยถ่านหินนะครับยิ่งมีคาร์บอนสูงมากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งเป็นถ่านหินที่มีคุณภาพสูงขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามปริมาณคาร์บอนที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้นก็ขึ้นกับระยะเวลาการเกิดนะครับแล้วก็ ตัว condition ในการเกิดของมันด้วยนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับตัวอย่างของถ่านหินนะครับ5ประเภทว่ามีอะไรบ้างนะครับถ่านหินประเภทแรกเลยนะครับก็คือ peat นะครับ peat เป็นซากพืชที่ถูกทับถมนะครับในช่วงแรก นะครับยังไม่มีการแปรสภาพมากนักนะครับเรายังเห็นลักษณะของกิ่งนะครับลักษณะของใบของตัวพืชอยู่นะครับ peat จัดเป็นเชื้อเพลิงคุณภาพที่มีคุณภาพต่ำที่สุดนะครับ ถัดจากนั้นนะครับก็คือเรียงตามลำดับเลยนะครับก็คือลิกไนท์นะครับ บิทูมินัสนะครับ subbituminous bituminous แล้วก็แอนทราไซต์นะครับโดยแอนทราไซต์ก็คือถ่านหินที่มีปริมาณคาร์บอนสูงที่สุดจะเป็นถ่านหินคุณภาพสูงนะครับเพราะนั้นลองไล่กันดูนะครับถ่านหินนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับที่มีปริมาณคาร์บอนต่ำที่สุดและมีคุณภาพต่ำที่สุดนะครับก็คือ peat นะครับต่อมาเป็นลิกไนท์นะครับ subbituminous นะครับ bituminous แล้วก็แอนทราไซต์นะครับในประเทศไทยนะครับมีการค้นพบถ่านหินจำพวกลิกไนท์แล้วก็ subbituminous นะครับที่เหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางซึ่งก็ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับที่เป็นรูปของเหมืองถ่านหินแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ตัวถ่านหินที่ค้นพบนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือเชื้อเพลิงประเภทที่2นะครับที่เรียกว่าหินน้ำมันนะครับ หินน้ำมันนั้นเป็นหินตะกอนนะครับที่มีลักษณะคล้ายหินดินดานนะครับ โดยหินน้ำมันนี้นะครับจะมีปริมาณสารอินทรีย์ อยู่ภายในสูงนะครับก็คือปริมาณ40%นะครับขึ้นไปนะครับหินน้ำมันนั้นลักษณะดูเป็นหินธรรมดานะครับแต่เมื่อเราให้ความร้อนนะครับตัวสารอินทรีย์ที่อยู่ในหินน้ำมันก็จะสลายตัวออกมานะครับให้เป็นของเหลวนะครับข้นๆหนืดๆนะครับที่เรียกว่าเคอโรเจนนะครับเราสามารถเอาเคอโรเจนตัวนี้มาทำการกลั่นนะครับเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิงต่างๆได้เช่นเดียวกับการกลั่นน้ำมันดิบนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกระบวนการสกัดหินน้ำมันเทียบกับการขุดเจาะนะครับปิโตรเลียมยังถือว่าการนำหินน้ำมันมาใช้ในปัจจุบันยังไม่ค่อยคุ้มค่านะครับเพราะนั้นเราจึงยังพบว่าแหล่งหินน้ำมันส่วนใหญ่จึงยังไม่ได้ถูกนำมาใช้งาน นะครับ สุดท้ายเลยนะครับพระเอกนะครับแหล่งเชื้อเพลิง ซากดึกดำบรรพ์นะครับในกลุ่มที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือปิโตรเลียมนะครับเมื่อกี้นะครับถ่านหินนั้นเกิดจากพืชเป็นหลักนะครับส่วนหินน้ำมันนั้นส่วนใหญ่จะเกิดจากพวกสาหร่ายนะครับแล้วก็สัตว์นะครับแต่ปิโตรเลียมนะครับก็จะเกิดจากซากพืชและซากสัตว์ที่ทับถมกันนะครับกระบวนการนะครับอาจจะแบ่งออกได้เป็นนะครับ4ขั้นตอนหลักๆนะครับตามรูปที่โชว์นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือ เมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงนะครับก็จะถูกทับถมลงทะเลนะครับ เป็นลักษณะของหินตะกอนนะครับดังนั้นนะครับเมื่อหินตะกอนนะครับถูกทับถมหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับและจมลงภายใต้ผิวโลกนะครับก็จะได้รับความร้อนและความดันนะครับจนเกิดการแปรสภาพนะครับเมื่อมีการแปรสภาพ ก็จะเกิดเป็นเคอโรเจนนะครับสุดท้ายเมื่อมีการแปรสภาพต่อไปก็จะกลายเป็นปิโตรเลียมนะครับปิโตรเลียมนี้นะครับก็จะไหลซึมขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าปิโตรเลียมนั้นมีความหนาแน่นต่ำนะครับก็คือต่ำกว่าน้ำนะครับเพราะนั้นมันก็จะเกิดการไหลซึมนะครับแล้วก็ลอยขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับมันจะมีชั้นหินนะครับที่เป็นชั้นหินปิดกั้นที่จะมีความหนาแน่นมากนะครับทำให้ตัวปิโตรเลียมที่เกิดขึ้นเมื่อลอยขึ้นมาแล้วก็ถูกกักเก็บในชั้นหินบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แหล่งกำเนิดปิโตรเลียมนะครับจึงสามารถทำได้สำรวจขั้นต้นได้ง่ายวิธีหนึ่งก็คือการสำรวจชั้นหินนะครับและลักษณะทางธรณีวิทยานะครับว่ามีลักษณะของตัวการ มีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีชั้นหินปิดกั้นนะครับที่จะมีการเก็บสะสมปิโตรเลียมไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ปิโตรเลียมที่ถูกกักเก็บไว้นี่นะครับก็จะถูกกักเก็บไว้จนกว่านะครับจะมีการขุดเจาะนะครับหรือมีรอยแตกแผ่นดินไหวนะครับที่ทำให้มันเกิดการรั่วไหลออกมานะครับ โดยปิโตรเลียมที่ถูกเก็บสะสมไว้ก็จะถูกเก็บสะสมไว้ใน2รูปแบบนะครับก็คือส่วนของน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สธรรมชาตินะครับ แต่ในแต่ละพื้นที่นะครับอาจจะไม่ได้มีแหล่งกักเก็บในลักษณะนี้แค่ชั้นเดียวนะครับแต่อาจจะมีหลายชั้น ก็ได้นะครับ ปิโตรเลียมนะครับองค์ประกอบของมันก็คือสารที่มีธาตุไฮโดรเจนและคาร์บอนเป็นองค์ประกอบนะครับเราจะเรียกว่าเป็นสารไฮโดรคาร์บอนนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสารเจือปนอื่นเล็กน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊าซไนโตรเจนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกซิเจนซึ่งก๊าซเหล่านี้ก็จะต้องแยกออกมาก่อนนะครับ ระหว่างกระบวนการผลิตนะครับตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการแยกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมการทำน้ำแข็งแห้งนะครับนั่นเอง ตัวปิโตรเลียมนะครับอาจจะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะครับก็คือส่วนของน้ำมันดิบนะครับแล้วก็ส่วนของก๊าซธรรมชาตินะครับ น้ำมันดิบนะครับตามรูปเลยนะครับก็คือปิโตรเลียมที่มีสถานะที่เป็นของเหลวนั่นเองนะครับความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำนะครับมีสีน้ำตาลจนถึงสีดำ นะครับ โดยจะมีปริมาณคาร์บอนประมาณ80%นะครับเป็นต้นไปโดยน้ำหนักไฮโดรเจนประมาณ10%นะครับถึง15%นะครับ แล้วก็ยังมีสารประกอบอื่นเจือปนนะครับไม่ว่าจะเป็นสารประกอบกำมะถันไนโตรเจนออกซิเจนนะครับน้ำนะครับอันนี้ก็คือรูปของแหล่งน้ำมันดิบจากแหล่งปิโตรเลียมต่างๆในประเทศไทยนะครับโดยน้ำมันดิบจากแต่ละแหล่งนะครับก็จะมีองค์ประกอบแตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันด้วยนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะนะครับ การเกิดนะครับและกระบวนการเกิดของมัน นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือก๊าซธรรมชาตินะครับ ก็คือปิโตรเลียมนะครับ ที่มีสถานะเป็นก๊าซหรือไอนั่นเองนะครับปกติประกอบด้วยคาร์บอนตั้งแต่ 1-4 อะตอมนะครับ โดยนะครับ ก๊าซธรรมชาติไม่ใช่ก๊าซที่บริสุทธิ์นะครับก็ยังมีสิ่งเจือปนพวกคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ไนโตรเจนและน้ำเหมือนที่อาจารย์พูดไปแล้วซึ่งก็จะต้องแยกออกนะครับในระหว่างกระบวนการนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือก๊าซธรรมชาติเหลวนะครับก็คือก๊าซนะครับที่ เมื่อขึ้นมาบนผิวโลกที่บรรยากาศปกติอุณหภูมิห้องมันจะเป็นของเหลวแต่ในขณะที่อยู่ใต้ชั้นหินกักเก็บที่มีความร้อนสูงนะครับมันจะเป็นแก๊สนั่นเองนะครับ ตัวก๊าซธรรมชาติเหลวนะครับก็คืออยู่ระหว่างก้ำกึ่งระหว่างตัวก๊าซธรรมชาตินะครับกับตัวน้ำมันดิบนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับของปิโตรเลียมนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับการเกิดปิโตรเลียมนะครับปิโตรเลียมนั้นจะเกิดขึ้นนะครับจากหินที่เรียกว่าหินต้นกำเนิดนะครับโดยหินต้นกำเนิดนั้นก็คือหินตะกอนนะครับที่มีสารอินทรีย์สะสมอยู่มากนะครับเมื่อการสลายตัวก็จะได้ปิโตรเลียมนะครับ ต่อมาปิโตรเลียมนี้นะครับเหมือนที่คุณครูบอกนะครับเมื่อเกิดการเกิดขึ้นแล้วนะครับด้วยความหนาแน่นที่ต่ำอาจจะเกิดการลอยตัวขึ้นไปสะสมนะครับในหินที่เรียกว่าหินกักเก็บปิโตรเลียมหรือหินอุ้มปิโตรเลียมนะครับซึ่งเป็นหินนะครับที่ มีรูพรุนนะครับมีรอยแตกนะครับที่สามารถกักเก็บปิโตรเลียมได้นะครับ โดยในธรรมชาตินะครับเราพบว่านะครับ ปิโตรเลียมส่วนใหญ่นะครับถูกกักเก็บนะครับ59%อยู่ในหินทราย40%อยู่ในหินปูนนะครับแล้วก็มีน้อยมากประมาณ1% สะสมอยู่ในหินแกรนิตนะครับ เนื่องจากว่าหินแกรนิตนี่มีเนื้อนะครับค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เราจะมาทำการทดลองดูนะครับว่า เมื่อกี้นะครับเราพูดถึงนะครับหิน2ประเภทนะครับก็คือหินต้นกำเนิดปิโตรเลียมนะครับซึ่งเป็นหินที่มีสารอินทรีย์ปนอยู่นะครับต่อมาเมื่อเกิดปิโตรเลียมขึ้นแล้วนะครับปิโตรเลียมก็จะถูกกักเก็บในหินกักเก็บนะครับอย่างไรก็ตามน้องๆจำได้ไหมครับมันจะมีหินชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหินปิดกั้นนะครับก็คือปิดข้างบนไว้เพื่อไม่ให้ปิโตรเลียมที่ถูกกักเก็บไว้ในชั้นหินกักเก็บเนี่ยรั่วไหลออกมานะครับ ในการทดลองนี้นะครับเราจะได้ศึกษากันดูนะครับว่า ถ้าไม่มีหินปิดกั้นปิโตรเลียมนะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับเราทำการทดลองได้นะครับโดยการเทน้ำมันพืชลงในแก้วน้ำนะครับแทนลักษณะของน้ำมันดิบหรือปิโตรเลียมที่ถูกเก็บไว้นะครับซึ่งเนื่องจากมันมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำมันก็จะลอยอยู่เหนือน้ำถูกไหมครับหลังจากนั้นให้เรานำแผ่นฟองน้ำนะครับ มากด นะครับลงไปนะครับในแก้วลักษณะนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเนื่องจากว่า แผ่นฟองน้ำนะครับมีรูพรุนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกดลงไปแล้วนะครับมันจะไม่สามารถ ปิดกั้นไม่ให้น้ำมันพืชไหลขึ้นมาสู่ข้างบนได้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวหินลักษณะที่มีรูพรุนลักษณะนี้จะเป็นหินปิดกั้นไม่ได้นะครับแหล่งปิโตรเลียมที่ไม่มีการปิดกั้นด้านบนก็จะเกิดการรั่วไหลของปิโตรเลียมออกมานะครับ กับประเภทที่2นะครับให้ทดลองโดยเปลี่ยนจากตัวฟองน้ำเป็นโฟมนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าถ้าโฟมนั้นมีความหนาแน่นสูงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรากดลงไปแล้วนะครับมันก็จะไม่เกิดการรั่วนะครับของตัวน้ำมันออกมานะครับอันนี้คือลักษณะของหินปิดกั้นที่ดีนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือตัวของแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมนะครับโดยเราอาจจะทำการทดลองได้โดยการเทน้ำมันพืชลงในแก้วน้ำนะครับเทน้ำอัดลมลงไปนะครับน้ำอัดลมจะไปอยู่ด้านล่างนะครับเนื่องจากความหนาแน่นสูงกว่าฟองที่เกิดขึ้นมานะครับอาจจะสมมุติว่าเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับเราก็จะเห็นว่ามันลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ นี่แหละครับน้องๆก็คือลักษณะของแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาตินะครับ ลักษณะของมันนะครับก็คือจะมีหินนะครับที่เป็นหินกักเก็บปิโตรเลียมนะครับแล้วก็จะมีปิโตรเลียมแทรกอยู่นะครับในระหว่างตะกอนนะครับของหินนะครับ ซึ่งแหล่งนี้นะครับมันก็จะเรียงกันนะครับตามความหนาแน่นคือแก๊สธรรมชาติอยู่บนสุดนะครับเพราะมีความหนาแน่นต่ำสุดน้ำมันดิบนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็น้ำอยู่ด้านล่างสุดนะครับอย่างไรก็ตาม ต้องมีหินปิดกั้นซึ่งมีความหนาแน่นนะครับละเอียดแน่นที่จะป้องกันไม่ให้น้ำมันดิบกับแก๊สธรรมชาตินั้นรั่วไหลนะครับไม่งั้นก็รั่วออกมาหมดนะครับ ลักษณะชั้นหินแบบนี้นี่เองนะครับที่เป็นลักษณะของแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมที่พบตามธรรมชาตินะครับ โครงสร้างของแหล่งกักเก็บนะครับอาจจะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะครับก็คือโครงสร้างนะครับที่เป็นรูปโค้งประทุนคว่ำนะครับซึ่งเกิดจากการโค้งงอนะครับ เนื่องจากแรงดันจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกนะครับแหล่งประเภทนี้เป็น รูปแบบที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในกรณีที่เราจะขุดเจาะนะครับเพื่อเอาน้ำมันดิบหรือแก๊สธรรมชาติไปใช้นะครับ โครงสร้างอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือโครงสร้างรูปรอยเลื่อนของชั้นหินนะครับเกิดจากการที่ ตัวแผ่นเปลือกโลกนะครับเกิดการแตกหรือเกิดรอยเลื่อนขึ้นมานะครับและตัวปิโตรเลียมนั้นก็จะถูกกักเก็บสะสมอยู่ในรอยเลื่อนนะครับในตัวแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมที่พบในธรรมชาตินะครับอาจจะพบโค้งประทุนคว่ำแบบเดียวนะครับหรือจะพบทั้ง2รูปแบบก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับชนิดของแหล่งกักเก็บนะครับและก็บริเวณที่พบแหล่งกักเก็บนั้นๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อหานะครับเบื้องต้นนะครับใน2ส่วนแรกนะครับในตอนต่อไปนะครับครูจะพูดให้ฟังว่านะครับเราสำรวจนะครับปิโตรเลียมกันอย่างไรนะครับแต่ในตอนนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ